ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่มานครับผม ควายแม่มานนะครับเด้อนะครับ ท้องประมาณ 6 เดือน ท้องลูกชายของเบิ่มพันล้านครับผมนะครับ ท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ท้องลูกชายของเบิ่มพันล้าน ความสูง 134 35 แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆ 133 พอครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากัน อ่ะ วิทย์ภูเขียวก็ให้เบิ่งรอบตัวจักหน้อยครับผม ควายราคาต่ำแสนนะครับ ควายราคาต่ำแสน ควายหลักหมื่น พร้อมท้อง ท้องอยู่ 6 เดือนครับผม ประกันท้อง ประกันท้องนะครับ ประกันตำหนินะครับ ขาตกหางดอกก็บ่มี มีบ่ล่ะขาตกหางดอก
มีแซม แซมสองสาม
ที่นะครับ ขาตกหางดอกบ่มีครับผมนะครับ ควายสาวลูกแรกนะครับเด้อ อยู่ในท้องเขานี่เป็นควายสาวลูกแรก ลูกแรก พร้อมท้องอยู่ 6 เดือนครับผมนะครับ ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับ บ่มีควายเลี้ยงนะครับ คือตอนนี้สถานะของเขามันก็ตกน้ำเลี้ยงอยู่ครับผม ตอนนี้ตกน้ำเลี้ยงอยู่ เอาไปหนุนดีๆ นี่เป็นตาเบิ่ง ลำตัวยาวดีครับผม ช่วงดี ยาวดีนะครับ เบิ่งท้ายครับผม ท้องพ่อพันธุ์ของเบิ่มพันล้าน ลูกชายของเบิ่มพันล้านนะครับ นมสี่เต้าอยู่บ่ฮะ
สี่เต้า สี่เต้า
นมสี่เต้าครับผมนะครับ นมสี่เต้า โอ้ หน้าเขาดีครับผมนะครับ หน้าเขาเปิดแปลงแซงดีๆ นะครับ หน้าเขา เอาไปเลี้ยงหนุนดีๆ นี่เป็นตาเบิ่งครับผม ควายตัวนี้นะครับ เป็นตาเบิ่ง ตอนนี้เขายังตกน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ กำลังอ้วน เขามาอยู่นำเพิ่นกำลังอ้วน อ่ะนะครับ วิทย์ภูเขียวก็เว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ ใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 73,000 บาทครับผม 73,000 บาท ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาที่เบอร์ 094 972 7595 094 792 7 094 นะครับ 972 7595 ครับผมนะครับ จำฮอดเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ ผู้ไทยก็ได้ ไปดูเลย นี่นะครับเด้อ หน้าเขา โอ้ หน้าเขางามดีครับผมนะครับ ซื้อควายจ่อยไปเลี้ยงนี่แหละครับผม มันจังได้ราคา อ้วนมามันจังได้กำไรหลาย พร้อมท้องเขานี่ก็สิใหญ่แล้วครับผมนี่ เลี้ยงบ่โดนก็ตึงแล้ว คันควายจังซี่ ไป เอาเข้าคอกเฮาบัดนี้